สวัสดีครับพบกับมึงกูมีอะไรจะเล่าPodcastนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึง หัวข้อบูลลี่นะคะเราจะพูดถึงความเป็นจริงของโลกใบนี้เลยนั่นก็คือ ปลาหมึกแถวบน เนื่องจาก <laughs> เราอยู่ในสังคมไทยนะเราเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นเรื่องหน้าตาสวยหน้าตาหล่อเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมสำหรับเราสำคัญมากวันนี้ชวนคุณตีมาด้วยนะคะก็คือคุณตีคนเดิมเลยก็คือจะมาพูดแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับความเป็นเกย์การเป็นเกย์ในประเทศไทยนะว่าทำยังไงถึงจะเป็นปลาหมึกแถวบนได้
อือฮึ อย่าเรียกว่าให้ความรู้จากประสบการณ์ตรง
<laughs> อ่ะ ปลาหมึกแถวบนเนี่ยคืออะไร
ปลาหมึกแถวบนสำหรับ
มึงไง
กูใช่ไหมปลาหมึกแถวบนก็จะแบบอย่างที่เหนือเนาะเขาก็จะถามว่าอู้เป็นแก้วเป็นแสงเป็นแก้วเป็นแสงอย่างคือมีออร่าเดินมาปุ๊บรู้เลยว่าเอ้ยอีเนี่ยแม่งแบบ แม่งโคตรดีว่ะละสายตาไม่ได้เลยคือเป็นแก้วเป็นแสงเปล่งเข้าตาปุ๊บคือแบบต้องมองเท่านั้นเนี่ยจากปากประตูต้นทางใช่ไหมจนถึงสิ้นสุดหัวหางตาคือต้องมองเขาคนเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ย
ทรงช้างเผือกแบบนี้ปะ
ใช่แบบจึ้งแบบอือหือกูต้องมองมึงกูต้องมองมึงแบบเขามาสะกดในหัวกูอย่างเงี้ยให้กูมองมันคนเดียวไงแบบแล้วก็ยิ้มแบบมีออร่าแบบเคลิ้มไปเลยว่าโอ้ยโลกเนี้ยแบบ
อืม
มีแค่เธอกับฉันอะไรเงี้ย
มันมีจริงๆเหรอว่าคนแบบนั้น
มีแบบเป็นแก้วเป็นแสงแบบอืม
แล้วถ้าเกิดในปัจจุบันล่ะอันนั้นคือเมื่อในอดีตจะเห็นแล้วเป็นแก้วเป็นแสง
ใช่ปัจจุบัน
ถ้าเกิดปัจจุบันเห็นแล้วน้ำเดินเงี้ย
อืมอุ้ย อันนี้18บวกได้เหรอ
ไม่ก็แบบว่าเมื่อกดถ้าเกิดว่าคนแบบเห็นผู้ชายคนหนึงหล่อแล้วรู้สึกอุ้ยตายแล้วฉันรู้สึกตกในภวังค์ของเขาแล้วในสมัยนี้นะหุยมึง
อืม น้ำเดิน
น้ำเดือดเสียวมากแบบ
จริง
feel นั้นหรอ
เออ feel นั้นแหละแบบปลาหมึกแถวบนแบบ เสียว
อุ้ย <laughs> อ่ะเราก็จะมาคุยถึงเรื่องปลาหมึกแถวบนนะคะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าปลาหมึกแถวบนเนี่ยหมายถึงว่าหล่อหน้าตาดีแล้วก็ทำไมอ่ะจะรวมๆกับการแบบเห็นแล้วแบบมีแบบ sexual มาเห็นแล้วยั่วเพศด้วยแบบนี้ไหม
มีมันต้องมีไม่งั้นถ้าจะเป็นปลาหมึกแถวบนแบบไม่ยั่วเพศมันก็ไม่ได้ปะ
มันจะหล่อแบบเฉยๆก็ไม่ได้ถูกไหมมันต้องยั่วด้วยอ่ะ
เอ อ ใช่มันต้องยั่ว
แล้วแบบไหนล่ะที่คิดว่าหล่อนะฮะแบบไหน
อืม แบบไหนหรอก็ต้องรูปร่างดีหน้าตาแบบดี
ดีเลยนะใช้คำว่าดีเลยเนาะ
อืมดีถ้าไม่ดีคือไม่มองแต่ก็ มันก็หลายอย่างอ่ะแต่ถ้าสำหรับกูอ่ะกูคิดว่าเออหนึ่งหน้าตาอ่ะอาจจะพ่อแบบไม่ต้องหล่อมากแต่คือกล้ามแน่นแบบอีเหี้ยเสียวอีปีอย่างเงี้ย เออก็ประมาณนั้น
ก็คือหลักๆเลยเท่าที่ในทัศนคติของบอมนะอาจจะเป็นครึ่งหนึ่งของประเทศไทยด้วยก็แล้วกันอะ
เออ
ก็คือหนึ่งนะผิวต้องขาวหน่อยผิวต้องใสๆหน่อยเพราะคนไทยอีดอกทั้งประเทศ
อ่า
90% ดำหมด
อืมก็คือถือว่าไอหมายถึงแบบดูแลตัวเอง
ผิวด
ผิวีด
ผิวีใสผิวเรียบผิวเกลี้ยงนะ
อ่าใช่
หน้าตาก็แบบว่าให้แบบว่า มันอยู่ตรงจุดของมันหน่อยอย่างเช่นจมูกเนี่ยอ่ะก็โด่งได้ถูกจุดถูกไหม
อืม อืม
ตาก็อยู่ตรงจุดนะไม่เหลไม่เข
อืม
แล้วก็ปากฟันเนี่ยก็ให้มันสวยแล้วก็
อืม
คางรูปหน้าให้แบบว่ามันเข้ากันอ่ะทรงผมอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่หยิกเป็นง้อปากซาไกถูกไหม
อืม อันนี้หมอศัลยกรรมมาให้สัมภาษณ์เองหรือเปล่าเนี่ย
สัตว์มันก็เนาะนั่นแหละก็คือ beauty standard ของคนไทยเนี่ยก็น่าจะอ่ะหลับตาแล้วนึกถึงคนจีนคนเกาหลีอ่ะ
ใช่ใช
เราเชื่อว่าเกิ่นครึ่งของประเทศน่าจะชอบแบบนั้น
ใช่กูก็ชอบจีนแผ่นดินใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
กูชอบทั้งจีนแต่ฝรั่งกูก็ชอบอะบางครั้ง
แต่ฝรั่งไม่ค่อยเท่าไหร่แต่แบบตอนนี้จีนมาแรงมากแล้วยิ่งที่แบบคนที่แบบมีเคราอะไรนิดนึงแบบอุ้ยจักรจีจักรจีอย่างเงี้ยอืม
ส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัว
<laughs> ส่วนตัวส่วนตัว
เพราะฉะนั้น เรามาพูดถึงคนไทยบ้างอ่ะคนไทยเนี่ยถ้าเกิดหล่อๆอย่างที่คนไทยต้องการอันแนะนำให้ดูง่ายๆเลยอ่ะซีรีส์วายสมัยเนี้ย
อืม อืม
ดาราเนี่ย หน้าตาเป็นยังไงอ่ะเขาอิงตามรสนิยมของคนไทยทั้งนั้น
อืม ใช
อย่างเช่นในอดีตอ่ะดาราแบบเขาเรียกอะไรนะ
่
มิตรชัยบัญชาแบบเนี้ยก็อิงตามรสนิยมของผู้หญิงในสมัยนั้นในยุคนั้นที่เขาบอกว่าอู้สรพงษ์ชาตรีหล่อมาก
อืม
มิตรชัยบัญชาหล่อมากสมัยนี้ใครหล่อมากณเดชน์
อืม
ไม่ณเดชน์ไม่ใช่สมัยนี้แล้วสิณเดชน์สมัยก่อน
ใช่
สมัยนี้ต้องเป็นใครอ่ะเป็นซีรีส์เป็นแบบซีรีส์วายเจมีไนน์อย่างเงี้ยเหรอ
ซีรีส์วายอะไรพวก เอออา
วินเมทาวิน
บิว บิลกินอะไรพวกเนี้ยเหรอเออประมาณนี้
เอ อใช่แบบนั้นคือผู้ชายชอบทรงแบบเจฟซาเตอร์แล้วอะไรประมาณเนี้ยเจ่ฟซาเตอร์ก็มีผู้หญิงหลายคนที่ชอบ
อ่ะใช ใช่ อืม
อย่างเช่นแบบผู้ชายที่แบบแต่งหน้าแบบแต่งตัวลดจี๊ดอะไรประมาณเนี้ย
จริง
ซึ่งมันก็ไม่ใช่รุ่นเราแล้วไง
อือฮึ
เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าชอบแบบนั้นไปแล้วมึงเข้าใจ feel ไหม
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นหล่อยังไงเนี่ยก็แล้วแต่ทัศนคติแต่หล่อคือหล่อจบ
ใช่หล่อคือหล่อจบ
เอาง่ายๆหล่ออยู่ในยุคไหนคนอื่นเห็นก็หล่อจบนี่คือไม่มีตัวจำกัดความใดๆแล้วค่ะหล่อคือหล่อ
หล่อ อืม
อ่ะแล้วจริงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราหล่อเราเป็นปลาหมึกแถวบนเราจะได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการ
นี่ว่ามันก็ไม่เสมอไปเท่าไหร่หรอกนะ
มึงเคยมีคนเลี้ยงไหม
อุ้ยพูดได้เหรอ ไม่ก็พอมีอยู่อะไรเงี้ยก็แบบ
นี่จีมีป๊าป๊าเหรอ
ไม่ได้มีแต่คือเขาก็ take care เราบางส่วนเออก็แบบมีความห่วงใยด้วยกันอะไรเงี้ยแบบซื้อนั่นซื้อนี่เอ้ยเป็นห่วงจังเลยแบบอุ้ยอยากได้นี่หรอแบบtake
ด้วยการ
care นะ
take care ก็คือเปย์หรือเปล่า
อะไรประมาณนี้ จะประมาณนั้น
เปย์ for love
แต่ไม่ได้พูดว่าแบบเปร
อ๋อนี่สรุปจนเหรอที่รอคนอื่นเขาเปย์
ก็แบบ take care เออจน ใช่ก็รอรอไงเพราะเป็นปลาหมึกแถวบนปะ มั่นใจปะ
<laughs>
แล้วสำหรับบอมล่ะหรือว่าไปเปย์ใครหรือเปล่า
กูไม่เคยเปย์ใครค่ะ
อือ
เมื่อก่อนนัดก็คือใช้แอปเฟซค่ะไม่เคยต้องใช้แอปนัดเนาะ
อ๋อ อ๋อ
สวยอยู่ระดับหนึ่งเมื่อก่อนก็สวยอยู่
อืม เพราะทำมานานแล้ว พอพอพออย่ามาบูลลี่กันเลยไปต่อปะ
แต่เพราะว่าการที่แบบว่าคุณหล่อแล้วคุณจะได้ทุกอย่างคุณจะได้แบบรับการยอมรับจากสังคมก็มันก็เป็นกฎของแรงดึงดูดอยู่แล้วนะว่า
ใช่ใช่
เรามักจะชอบคนที่หน้าตาดีกว่าคนที่หน้าตาไม่ดี
อืม
ถูกไหม
ถูก
สมมุติเราเป็นคนขายอาหารอะมีคนหน้าตาหล่อกับคนหน้าตาแบบธรรมดาเราจะใช้คำว่าธรรมดาแล้วกันมาซื้ออะเราก็ต้องมองคนหน้าตาหล่ออยู่แล้วปะ
อืม ใช
คนห่ล่อใครๆก็ต้องมองปะ
แล้วจะบอกว่าสมัยเนี้ยที่มันจะมีอินสตาแกรมหรือว่า IG Story ต่างๆนะถ้าสมมติพ่อค้าแซ่บพ่อค้าหล่อเขาก็ไปถ่ายเขาก็ไปซื้อกันเยอะใช่มันก็จะเป็นแบบการตลาดอีกอย่างหนึ่ง
เออใช่ เพราะทุกคนชอบคนหล่อเพราะทุกคนชอบคนสวยชอบคนหน้าตาดี
ใช่ บางร้านอ่ะเขาก็เช็คหน้าตาด้วยนะก่อนที่แบบจะรับไปเป็นพนักงานเขาอย่างเงี้ยอืมเพราะว่าเป็นขายหน้าขายหน้า
อืม
ด้วย
มึงว่าถ้าเอาคนหน้าตาไม่ดีไปจะขายขี้หน้าเหรอ
มันไม่ได้ก็คือมันก็ต้องมีบุคลิกที่ดีหน่อยนึงเพื่อให้แบบธุรกิจเขาแบบไปได้ไงมึงจะขี้เหร่ขี้เหร่กลิ่นเปรี้ยวตุตุแล้วไปนั่งขายชาให้มึงเหรอ
อืม อุบาทมาก
น่าเห็นไหมมึงจะซื้อปะมึงก็ไม่ซื้อ อ่ะอย่างเช่นถ้าสมมติขายตัวอย่างเงี้ยพี่ครับซื้อผมไหมครับ1,500 2,000แต่มึงดมรักแร้แบบกลิ่นรักแร้ชึ่งแล้วคือฟันก็ไม่แปรงแล้วคือ
มือดูช่ำมากเลยนะ
อุ๊ย
เคยเหรอ
ไม่อันนี้คือแบบ ที่ผ่านจากโซเชียลมาอะไรประมาณนี้เออเพื่อนใกล้ๆตัวนี่แหละชื่ออะไรไม่รู้บอใบไม้นี่แหละ
อ๋อเพื่อนเล่าให้ฟัง ไอ้สัตว์มึง <laughs> อ่ะแล้วถ้าเกิดไม่หล่อทำไงอะ
ถ้าสำหรับกูนะถ้ากูไม่หล่ออย่างเงี้ยกูหนึ่งเลยคือกูต้องดูแลตัวเองแล้วก็เหมือนว่าพัฒนาตัวเองขึ้นอ่ะให้มันอยู่ในระดับที่ดีขึ้นกว่าเก่าเพราะว่าเมื่อก่อนกูเคยถูกบูลลี่เมื่อก่อนแบบวิอีหน้าเหลี่ยม
อ๋อจริงเหรอ
อีหน้าเขียงก็คือไม่มีดั้งอะไรเงี้ยเออกูก็แบบ กูอยากให้ตัวเองดูดีขึ้นก็คือไปศัลยกรรมนู่นนั่นนี่พอศัลยกรรมมาปุ๊บมันก็มีคนมาชอบมากขึ้นมีคนมารู้สึกดีมากขึ้นรู้สึกว่าตัวเองอ่ะได้ยอมรับจากสังคมหรือว่าแบบเออแบบรู้สึกว่าการใช้ชีวิตอะอะไรมันง่ายขึ้นมากขนาดมากกว่าก่อนหน้านั้นอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะมีคนมาชอบมีคนแบบมาช่วยเหลือมีคนมานู่นนั่นนี่มันก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นที่ยอมรับของสังคมด้วย
อืมก็คือแนะนำให้ทำหน้าเลยจบเนาะ
อันนี้ ใช่ใช่
หน้าตาไม่ดีนะถ้าเกิดรู้ว่าส่วนไหนของใบหน้าด้อยอย่างเช่นส่วนตานะคะคุณตาไม่สวยคุณจมูกไม่สวยคุณปากไม่สวยหรือคุณหน้าไม่สวย
อืม
ก็ทำหน้า
หรือคิดว่าตัวเองอ่ะมีตรงไหนที่แบบไม่ชอบอะไรเงี้ยก็คือไปแก้ไขให้เรามีบุคลิกที่ดีขึ้นอย่างเช่นคำคมที่ว่า
ทำบุญสวยชาติหน้า
ทำหน้าสวยชาตินี
ทำหน้าสวยชาตินี้
้ มันก็ตรงจริงเนาะอืม
มันก็ตรงจริงเพราะว่าทุกคนก็อยากเป็นคนหล่อคนสวยถูกไหม
ใช่
แต่ไม่ใช่ว่าแค่หน้าตาดีหน้าตาหล่อแล้วคุณจะอยู่รอดได้เพราะฉะนั้นสมัยนี้หุ่นก็ต้องดีด้วย
อือฮึ ใช
ผิว่ก็ต้องได้สิวก็ต้องไม่มีเนาะไม่ใช่แบบหน้าเป็นหลุมตอร์ปิโดก็ไม่ไหว
ใช่กลิ่นตัวอะไรพวกเนี้ยบุคลิกอะไรเงี้ยมันก็สอดคล้องกันไปด้วยแล้วก็รวมถึงการแต่งตัวกับไลฟ์สไตล์ด้วยใช่
แล้วถ้าเกิดเราเป็นคนไม่หล่อแต่เราไม่อยากทำศัลยกรรมเราจะไปสู้คนหล่อเขายังไงดีล่ะ
อันนี้คิดไม่ได้เลยอ่ะมึง
จริงเหรอ
สำหรับมึงมึงคิดว่าไง
ก็เคยมีคนเขาบอกกูอยู่นะ
ว่า
ก็สู้ด้วยทัศนคติที่ดีไง
แหมโลกสวย
เราเป็นคนดีเราอาจจะสู้กับเขาได้
ไม่ได้
ทุกคนต้องการคนดี
ดีมากไปแต่มัน ไม่รู้อ่ะมันก็ ถามว่ามีไหมมันก็มีแต่คือมีในส่วนน้อย
แล้วถ้าหุ่นเสียวแล้วหน้าเหี้ยล่ะอุ้ยถ้าหุ่นเสียวแล้วหน้าไม่ดีล่ะ
หลับตากั้นใจ
ปิดไฟมืดหมด
อืม
ได้เนาะ
ได้แต่คือก็หุ่นเสี่ยวก็ดีอยู่นะมึงเอาไว้ลูกเนี่ย
แต่ถ้าเกิดมึงหล่อแต่กูรวยล่ะ ใครจะชนะมึงว่า
อืม กูว่ากูรวย กูจะเอาตังค์ที่กูรวยไปศัลยกรรมต่อ
<laughs> เออแล้วทำไมคนรวยไม่ทำหน้า
เออนั่นแหละ
ทำไมคนที่รวยไม่ทำหน้า
เขามั่นใจไงว่ากูรวยมันก็ต้องมีคนมาชอบใน เงินของกู อันนี้ไม่ได้โลกสวยนะแต่ก็คือมันก็เป็นจริงไงว่ากูไม่ต้องทำอะไรแล้วกูแค่มีเงินนู่นนั่นนี่เออ
เออ
กูชอบคนไหนกูก็เปย์เขาสิอ่ะเขาก็ชอบกูมันก็ได้วินกับวินแล้วไงใช้เงินแก้ปัญหาอะไร
แต่ว่ารวยเนี่ยทำหน้าเนี่ยอาจจะไม่ยากแต่ว่ากว่าที่จะได้หุ่นดีมามันต้องใช้ความพยายามมากอันนี้มันซื้อไม่ได้
จริง อันนี้ทรมานมากไม่ใช่ว่าแบบออกกำลังกาย1 เดือน2 เดือนแล้วมันจะเห็นผลเลยคือมันต้องออกไประยะยาวช่วงพักหนึ่งอาจจะแบบ8
อืม
เดือน9 เดือน1 ปีอะไรเงี้ย
มันต้องคุมน้ำหนักอะไรด้วยไง
ใช
แล้วถ้าเกิดเรามีชื่อเสียงล่ะเราสามารถสู้กับความหล่อของเขาได้ไหม
่ ชื่อเสียงยังไง
ก็เป็นคนดังไง
สู้กับอะไรนะ
ความหล่อของเขาอย่างเช่นเราเป็นนักร้องของมหาลัยของแบนด์ของวงมหาลัยแบบเนี้ย
มึงคิดว่าหน้าตาไม่ดีแล้วมันจะเด่นเหรอ
ก็เสียงดีไง
เสียงดีแล้ว อานี้ไม่ได้บูลลี่ดาราอะไรนะมึงรู้จักโดมปะ
โดมไหน
อีโดมอ้วนๆนั่นน่ะไอีโดมเยอะ
อ๋อว้าย โดมเดอะสตาร์เลย
ซะ
มึงไม่ได้มึงไม่ได้
ไม่ก็คืออ่ะอย่างเช่นอ่ะอันนี้มองในความคิดของผมผมไม่ได้บูลลี่นะแต่คือถ้าสมมติเขาหน้าตาดีเขาหล่อแล้วเขาเสียงดีขนาดนั้นผมว่าเขาไปได้ไกลกว่านี้เยอะ
อืม
อย่างเช่นคนในวงการบางคนอ่ะไม่เอ่ยถึง ถ้าสมมุติว่าเขาเสียงดีอยู่แล้วแต่เขาหน้าตาไม่ดีผมคิดว่าถ้าสมมติวันใดวันหนึ่งเขาพัฒนาตัวเองแล้วแบบหน้าตาดีขึ้นหุ่นดีขึ้น อะไรเงี้ยเขาสามารถไปไกลในวงการได้เลยอย่างเช่นแก้มอย่างเช่น อะไรนะนนท์อะไรเงี้ยมันก็พัฒนาบุคลิกมาเรื่อยๆแล้วแบบก่อนหน้านั้นมีแต่คนบูลลี่อะไรเงี้ย
นนท์ อืม
แต่ตอนนี้คือแบบมีแต่แฟนคลับมีแต่คนชอบเพราะบุคลิกก่อนหน้ากับตอนนี้คือมันเหมือนคนละคนเลยอะไรประมาณเนี้ย
ใช่เพราะถ้าเกิดดูตอนที่พี่แก้มเพิ่งได้เดอะสตาร์นะคะเชื่อว่าพี่แก้มคงอยากให้หลายๆคนลบคลิปนั้นทิ้งนะ
นะ
เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะหล่อหรือจะสวยหรืออะไรจะยังไงก็ตามคุณก็ไม่สามารถสู้กับคนของใจเขาได้อยู่ดีนะคะ
ใช่
คราวนี้เนื่องจากที่คุณตีเป็นเกย์ไทยคนหนึ่งนะคะ เราจะมาพูดถึงวิธีการพัฒนาตัวเองนะคะว่าเกย์ไทยจะทำอย่างไรให้เกย์ไทยบ้านเราเนี่ยเป็นเกย์แบบ international ได้ ต้องพัฒนาตัวเองในรูปแบบไหนบ้างคะ เนื่องจากสมัยนี้สังคมมันโหดร้าย
พูดได้เหรอ
มันก็พูดสิ
สำหรับกูนะกูคิดว่าอ่ะไม่ได้พูดถึงใครอ่ะพูดถึงตัวเองก่อน กูก็จะแบบ พัฒนาได้ด้านไหนหรอก็คืออ่ะเรื่องหุ่นกับสุขภาพก่อนแต่ส่วนมากตอนนี้คือในวัยช่วงกลางๆของวัยรุ่นก็จะมีแต่แบบ ทำงานเข้าฟิตเนสทำงานเข้าฟิตเนสอ่ะพวกเนี้ยก็จะมีบุคลิกที่ดีขึ้นมาอยู่แล้วแล้วก็ในเรื่องของหน้าตาการศัลยกรรมมันก็ไม่ได้บูลลี่อะไรขนาดนั้นเหมือนเมื่อก่อนอยู่แล้วแล้วก็ระดับไม่ได้จนนะแต่ราคา
อืม
มันถูกกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก
อืม
มันเข้าถึงได้อะไรเงี้ยแล้วก็การดูแลตัวเองมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด อย่างเช่นการฉีดผิวเติมวิตเติม fat อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราดูดีขึ้นแล้วมันจะสร้างความมั่นใจให้แก่ตัวเรา
เราก็จะกลายเป็นคนมีค่าขึ้นมาทันทีนะคะ
ใช่แล้วเวลาเดินไปไหนเราก็คือ
ค่าใช้จ่ายรายเดือนนะคะ
ใช่ <laughs> บ้า เราเดินไปไหนเนี่ยเราก็จะแบบชูคอนิดนึงเพราะบุคลิกเราออร่ามากเราก็จะมีความมั่นใจ
แล้วก็ไปยืนแถว สวนสิริกิติ์
ไปยืนสวนเศรษฐกิจเหมือนบอมอะไรอย่างเงี้ย
ไอสัตว์
สำหรับนี่ก็จะมาประมาณนั้นพัฒนาบุคลิกตัวเองหลายคนอ่ะมันมีไทป์ที่ความชอบที่แตกต่างกันแต่คือแล้วแต่ใครจะชอบแต่คือไม่มีคนไหนหรอกที่แบบ ชอบคนที่แบบ กลิ่นตัวแรงอ้วนๆท้วนๆแบบกลิ่นเปรี้ยวแล้วแบบผมรกรุงรัง
อ่า
ไม่ค่อยสะอาดอะไรเงี้ยใช่เพราะฉะนั้นมันจะทำให้บุคลิกเราเสียแล้วอีกอย่างคือมันขนาดเราไปเห็นเนาะเราก็ยังไม่รู้สึกไม่โอเคเลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วย้อนมองว่าถ้าเราเป็นแบบนั้นล่ะเราอยากให้คนอื่น ในสายตาคนอื่นอะยอมรับเราแบบไหนมากกว่าอืม
อืม มีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณตียังไม่ได้พูดนะว่าวิธีการทำให้เกย์ไทยเนี่ยไปสู่เกย์สากลได้ทำยังไงนั่นก็คือภาษาค่ะ
อ๋อใช่ใช่
คุณจะหล่อมาจากไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณโง่คุณก็จบนะคะ
อ่ะอันเนี้ยใช่
ก็อย่างโง่ค่ะก็
อืม อย่างโง่
เรียนภาษาเอาอย่างน้อยภาษาอังกฤษคุณต้องได้ถ้าเกิดได้ภาษาจีนด้วยคุณก็จะเป็นเพชรในเอเชียเลย
อืม ใช่ เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะไม่ได้เล็งถึงความสำคัญเรื่องภาษาเลย ตั้งแต่เรียนมานะตั้งแต่มัธยม
อืม
ไม่ได้คิดว่าโอ้ยภาษาไม่จำเป็นต้องได้ใช้ขนาดนั้น แต่คือมาถึงช่วงวัยทำงานแล้วปรับเปลี่ยนการทำงานจากไทยมาอยู่ไต้หวันแล้วรู้สึกว่าว้าวภาษาอังกฤษกับภาษาจีนอ่ะเป็นสิ่งสำคัญที่มีค่าที่สุด ไม่ต้องแบบไปเรียนเป็น 4.00 ทุกวิชาแบบกูต้องเก่งเคมีกูต้องเก่งวิทย์กูต้องนั่นแต่คืออยากให้ทุกคนที่ตอนเนี้ยกำลังเรียนอยู่หรือว่าแบบ พัฒนาตัวเองอะในเรื่องของภาษาให้มากกว่านี้
อันนี้ scope เกย์น้อยหรือว่าทุกคนคะ
ไม่ทุกคน เพราะว่าจากนี่ประสบการณ์เนี่ยคือถ้าย้อนกลับไปได้นี่จะตั้งใจเรียนภาษามากเพราะตอนเนี้ยมันรู้สึกว่าแบบ มันยังไม่ได้เต็มที่เพราะเราอาจจะแบบทำงานด้วยอะไรหลายๆอย่างมันจะถ้าตอนนั้นอะเรามันมีเวลาว่างเยอะไง
นี่ขนาดว่าภาษายังไม่แน่นน้ำยังเต็มขนาดนี้หมายถึงไม่ได้เต็มที่ขนาดนี้
อ่า
ถ้าเกิดเต็มที่ขนาดนี้จะเต็มขนาดไหนมันต้องล้นออกมาแน่ๆเลย
เออก็ต้องขอบคุณล่ามด้วยเนาะที่พาแบบไปชี้ประสบการณ์อะไรเงี้ย
เอาอีเหี้ยดิ
ไม่คือพาไปเที่ยวไปเปิดประสบการณ์อะไรเงี้ยไปพูดคุยเวลาเล่นวอลเลย์กับ เพื่อนเพื่อนต่างชาติอะไรเงี้ยแต่คือ
ก็พาออกงานสังคม
ใช่แต่คือการกล้าแสดงออกการ ใช้ภาษาในการกล้าแสดงออกมันก็ช่วยในระดับหนึ่งในการ
ใช่
up skill ภาษา
เพราะฉะนั้นนะคะ
เร็วมากขึ้น
skill เรื่องภาษาเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องมีนะคะอย่าคิดว่าภาษาไทยเลิศที่สุดแล้วบนโลกใบนี้นะคะเพราะว่าภาษาอังกฤษกับภาษาจีนตอนนี้เป็น
อืม
the best ที่สุดแล้วในภาษาบนโลกนี้
จริงๆครับ
อังกฤษกับจีนเลยที่แบบว่าหลักๆสำคัญอ่ะและกำลังจะเป็นภาษาที่สำคัญที่สุดของโลกนะสองภาษานี้
ใช่ ใช่ใช่
คราวนี้ก็เลือกเอาแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะบางคนชอบสเปคคนจีนมากอุ้ยชอบพูดไต้หวันจังเลยมึงพูดจีนไม่ได้
อืม
มึงจะไปลัดนุชกับเขายังไงคะ
อืม
จะไปเล็ดยุทธกับเขายังไง
ใช่
มันก็เป็นสมเหตุสมผลนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณหล่อจริงๆอ่ะ
อืม
ก็ได้อยู่ ถ้าเกิดคุณหล่อที่จุดนั้นคุณก็ไม่ยากหรอก
ใช่ แต่เวลาดิวอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้เพราะว่าถามอะไรมาก็หึหึหึ
แล้วคนจีนก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ด้วยไง
หึ แล้ว แล้วก็ทำเป็นภาษาใบ้อย่างเงี้ยมาโชว์มือทำนู่นทำนี่เขาก็เหนื่อยแล้วแหละเขาก็เดินหนีไปแล้วแหละ <laughs> เออ
เออ คนอื่นก็จะมาปาดหน้าเราไปแทนนะคะ
ใช่ใช่
หัวข้อสุดท้าย
อืม
ระหว่างหล่อกับฉลาดมึงเลือกอะไร
กูก็เลือกหล่อ
ใช่ไหมกูก็เลือกหล่อ
อืม กูก็เลือกหล่อ
เพราะหล่ออ่ะคนอื่นเขาเห็นเลยไงว่าหล่อ
ใช่
ไม่ใช่แบบว่าต้องใช้เวลารู้ถึงว่าโอ้ยนี่มันฉลาดเว้ยมันเก่งเว้ยอะไรเงี้ยแบบตั้งตรงไหนก็คือหล่อตั้งตรงไหนก็หล่อใครใครจะไปรู้แบบในอนาคตนะแบบว่าทรัมป์อาจจะมาชอบกูก็ได้
อืม อืม
เขาจะทิ้งลูกทิ้งเมียเพื่อมาจีบกูก็ได้แล้วพากูไปเป็นแบบว่าภริยาแบบ นายกรัฐมนตรีของไอ้นี่ไงประธานาธิบดีของอเมริกา
อันนี้มึงตื่นหรือยัง
ก็ยกตัวอย่าง
เออ
ว่าหล่อมาทำอะไรได้หลายอย่าง
ฝันเกินไปนะ ขนาดอยู่ไต้หวันบอมก็แบบ มีแต่คนมารุมเราอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ลุมด่าหรือเปล่าลุมตบหรือเปล่า
เออ
ก็นั่นแหละ อันนี้คือพูดเป็นแบบว่าตามแบบว่าเฮฮานะคะไม่ได้เป็นการบูลลี่อะไรก็คือเราพูดตาม
ใช่ครับ
หลักตามความเป็นจริงของเราสองคนนะ
แล้วก็อิงจากประสบการณ์นิดนึง
นิดหนึ่ง
ใช่นิดนึง
นะอันนี้ประสบการณ์นิดหนึ่งส่วนนี้ก็คือแบบส่วนที่เหลือก็คือไปหาความรู้มาล้วนๆนะ
ใช่ครับ
เราสัญญาสองคนว่าเราจะพัฒนาความรู้ด้านนี้กันให้ถึงขีดสุดกันไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคนที่เป็นเกย์น้อยหรือคนที่กำลังจะเป็นเกย์ Gen Alpha นะคะ แนะนำว่าคุณต้องได้ภาษาค่ะ และคุณก็ต้องหน้าตาดีหุ่นดีควบคู่กันไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป มันก็จะกลายเป็นเกย์บ้านๆไปทันทีนะคะเพราะฉะนั้น่
ใช
ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณชอบกินเกย์แบบไหน ถ้าเกิดว่าชอบกินเกย์แบบ international หน่อยก็ต้องฝึกภาษา แต่ถ้าเกิดว่าเรียนภาษามันเหนื่อยก็ไปเอาผู้ชายแท้ตามหน้าห้างแล้วกันนะคะ แถวระยองปลวกแดงมีเยอะ
อืม
อุ๊ย
เกม
ทำไมรู้
เกมม้าน้ำเนี่ยเหรออ๋อพ่อบอมเคยไปซื้อกินมาก่อน
กูไม่เคยซื้ออีเหี้ย
เอาได้ฟรีเฉย
<laughs> งั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณคุณตีนะคะ ที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์ข่าว เอ้ย ประสบการณ์ความรู้เกี่ยวกับเกย์
อ๋อไม่ต้องขอบคุณหรอกเพราะว่าเดี๋ยวEP หน้าก็เชิญกูมาอีก
<laughs> งั้นนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีขอบคุณครับ
ค่ะ